สวัสดีครับ ผมทอมิกอาแล้ววันนี้วันดีเพราะว่าเราอยู่ในเซิร์ฟ TREENIGHT กัน และตอนนี้มีกิจกรรมฉลองที่เซิร์ฟเปิดครบ ห้า ปีอยู่นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยต้องรีบทำแหละเพราะว่าระยะเวลามันสิ้นสุดแค่ สามสิบเอ็ด มีนานี้นะฮะ อ่ะเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่า ก็คือเขาก็จะมี quest ให้เราทำเรามาเช็ค quest ของเราได้อันนี้นะฮะ อ่ะ quest อันเนี้ยก็จะไปอ้างอิงไอ้ quest รายวัน แล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็คือ quest รายวัน สิบ quest เราจะได้แต้มมา สิบ แต้ม แล้วเดี๋ยวผมพูดว่าแต้มเอาไปทำอะไร โอเค เราทำ quest รายวัน สิบ quest ไปแล้ว แล้วมันก็จะยังมีส่งเนื้อซอมบี้ สองพัน ชิ้น ก็คือของ drop จากซอมบี้นะฮะ อ่านี่ก็ของ drop จาก skeleton ของ drop จากอ่าแมงมุม แล้วก็ creeper นะฮะ คือว่ารางวัลของอันเนี้ยเราจะได้เห็นไหมครับ ข้างล่างผลตอบแทนก็คือ หนึ่ง แต้มสุ่มปริศนา แล้วก็เงินในเกม สามหมื่น อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน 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 ก็คือทำเนี้ยเราจะได้มาสี่แต้ม สี่แต้มสุ่ม แล้วพอเราทำอันเนี้ยจะมี สิบ quest สิบ quest ย่อย เราก็จะได้มา สิบ แต้มสุ่ม รวมทั้งหมดเป็น สิบสี่ แต้มสุ่ม แล้วก็ไอ้แต้มสุ่มที่ว่าเมื่อกี้มันเอามาใช้สุ่มในตู้นี่ฮะ ตู้ random คือมาดูกันว่าของอะที่จะได้มีอะไรบ้าง ก็จะมีเอฟเฟกต์หนึ่งชิ้น โอกาสได้คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์เนี่ยคือแบบว่าบอกเลยว่าถ้าได้ขึ้นมานี่ก็รวย ผมเห็นเขาขายกันก็ หนึ่งร้อย ล้าน หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเงินในเกมนะฮะ ก็คือ โอ้ เยอะมาก ซื้อได้จะทุกอย่างแล้ว แล้วก็คือเราใช้กุญแจได้ตรงนี้ เราได้เมื่อกี้มา สิบสี่ แต้มใช่ไหม เราก็เปิดได้ สิบสี่ ครั้งเลยฮะ อืม อื่นๆก็จะมีฉายาแต้มกิจกรรมให้ two point นะฮะ ก็คือแบบ มัน มันก็คือหน่วยเงินในเซิร์ฟนี่แหละที่แบบว่าไปแลกของเทพๆได้เยอะแยะเลย มี protect มีไข่ชาวบ้าน แล้วก็มีเกลือนะฮะ ข้างล่าง อืม เออเดี๋ยวเปิด quest รายวันให้ดูนะ คือเราอยู่ในเซิร์ฟใช่ไหม แล้วเราก็พิมพ์คำสั่งนี้ tree pass โอเค ก็คืออันนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆ Battle Pass อะไรอย่างงี้หรือเปล่า เพราะว่าผมก็รู้เท่าที่รู้นะฮะ มาดูวันนี้จะเป็น quest รายสัปดาห์ และอันนี้คือ quest รายวันอยู่ข้างล่าง วันที่ผมทำอะไรไปบ้าง ก็คือ quest รายวันจะมี สิบ อันย่อย อันนี้เข้าเซิร์ฟ on หนึ่งชั่วโมงก็ได้เลย อันนี้วางกระจกสี สีฟ้าคราม สามสิบบล็อก อันนี้ก็ไปกดปุ่มหลายอย่างฮะ อะไรก็ได้ แต่ละวันก็จะได้ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือให้เดินย่อ ห้าพัน เมตร ชิมแครอท หกสิบสี่ ชิ้น ไก่ย่าง หกสิบสี่ ชิ้น ตัดไม้ ห้าสิบ ตกปลาปักเป้า ล็อกอิน ทำปุ๋ย อะไรอย่างนั้น ก็จะแล้วแต่วัน โอเค แล้ว เฮ้ย ทำไมใยแมงมุมเต็มไปหมดเลย คือว่า นี่แหละฮะ ส่ง quest เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาลองทำให้ดูกัน โอเค ส่ง quest ส่งใยแมงมุมกันดีกว่า มีครบแล้ว สองพัน ชิ้น อันไหนลองสุ่มสักทีหนึ่งก่อนนะ ว่าเราจะได้ของดีๆมั้งหรือเปล่า เออเราได้แต้มกิจกรรมครับ คือไม่ได้เป็นของนะ แต่ว่าจะได้เป็นแต้มของไอ้กิจกรรมอะ ห้าปีนี่แหละ ไอ้แต้มนะ มันจะไปเป็นจัดลำดับนะฮะ เราจะมีรางวัลตามลำดับ แต่ก็ ก็ทำ quest อื่นต่อดีกว่า เอาแล้วก็ หุยให้ส่งของทั้ง สองพัน ชิ้น ทำยังไง ก็ไม่นานนะ เราไปตามนี้ แล้วก็ warp ไป warp ไปตี monster ก็ถ้าเกิดเรามีของ มีดาบดีๆหน่อย เราก็ได้ drop เยอะนะ อ่ะผม ประมาณนั้นฮะ ก็จะได้ไวอยู่นะ ดาบที่ผมใส่เป็น Looting ร้อยสิบ โอเค เมื่อกี้ว่าไป เก็บ Creeper สองพัน ชิ้นเรียบร้อย ส่ง quest อีกที ก็แบบนี้แหละครับ เก็บให้ครบทุกชนิดที่เขาสั่ง แล้วก็โอเคครับ อันสุดท้ายส่งเนื้อซอมบี้ มาเรามาลองสุ่มกัน ตอนนี้เรามีสะสมอยู่สี่แต้ม ไอ้สามเพราะว่ากดไปแล้วหนึ่ง ได้อะไรอ่ะ เป็นไอเทม quest นะฮะ ไม่ไม่ใช่ seed นะ ไอเทมเป็นไอเทม quest โอเค ได้ไอเทม quest ถือว่าดวงไม่ดีเท่าไหร่ อีกสองที เอ่อ ไอซ์โอเค ถือว่ายังไม่ดีอยู่ดี สุดท้ายครับ เอาละ ร้อยห้าสิบล้าน ไม่ไม่ได้ใกล้เคียงเลยฮะ ก็ประมาณนี้แต่ว่าคือเราทำได้เรื่อยๆนะ เออ ลืมบอกเพราะว่าไอ้ quest เนี้ย มัน cooldown ประมาณสามชั่วโมง ไอ้ quest ส่ง ส่งของ loot เนี่ยสามชั่วโมง ส่วนอันเนี้ยก็เป็นรายวันที่ได้สิบแต้ม โอเค ก็ทำวนกันไปครับ หวังว่า จะได้ร้อยห้าสิบล้านกัน ทุกคน โอเคไป